ใครเคยใช้อะไรแล้วหน้าไม่เคยใสเลย เหมือนกับน้องไหม มาจ้า ฟังทางนี้ เซตนี้คือโคตรปังคุณพี่จ๋า ฟังน้องนะ เซตนี้เขาเรียกว่าเซตสามสหาย ใช้บำรุงตอนกลางคืนนะจ๊ะ เรตินอลช่วยยกกระชับ รูขุมขนกว้าง เอาไปยกกระชับนะคุณพี่ ตัวนี้นะใช้ได้ตั้งแต่อายุ 20 ปีเลยแหละ แล้วน้องจะบอกว่ายิ่งใช้ยิ่งตึง ยิ่งใช้ยิ่งรูขุมขนกระชับ ตัวถัดมาคือน้ำตบนมวัวตัวนี้ กลิ่นหอมน้ำนมสุดๆ เป็นตัวเปิดผิว ช่วยให้หน้านุ่ม ให้หน้าลื่น หน้าอิ่ม หน้าฟู และก็ดูอ่อนเยาว์ ฉายาของเขาคือน้ำตบหน้าเด็กนะคะ และตัวสุดท้ายที่ขาดไม่ได้ในการบำรุงตอนกลางคืนก็คือ HIH 577 ตัวนี้เขาเป็น essence milk น้ำนมเข้มข้น ที่ใช้แล้วหน้าจะอิ่มจะฟู เห็นผลตั้งแต่คืนแรก เพราะเขามีวิตามิน A เข้มข้นอยู่ในนี้ โคตรปัง แล้วยิ่งใช้ก็คือยิ่งอิ่มยิ่งฟู รีบไปตำกันนะ น้องทิ้งพิกัดด้านล่างไว้ให้ รีบเลย